เรียบร้อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะตกใจและกังวลมากๆครับถ้าแบตหมดแบบนี้นะเพราะว่าต้องถามหารถข้างๆบ้านข้างๆพี่มีที่จำแบตไหมจำให้ผมหน่อยถอยรถมาสตาร์ทจำให้ผมด้วย <laughs> นะครับแต่วันนี้ผมมีฟ็อกชัวร์ครับที่ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์อัตโนมัติและเป็นที่ฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับผมมีสามปุ่มใช้งานง่ายๆครับผมจำไม่ถูกขั้วเท่านั้นเองสีแดงจำขั้วบวก สีดำจำขั้วลบแค่นี้เองครับผมจากนั้นเราก็ไปเปิดสวิตช์ชาร์จไฟเหมือนการชาร์จโทรศัพท์นี่แหละครับง่ายๆครับผมรอจนแบตเต็มครับแล้วแต่ปริมาณแบตเตอรี่ของรถของพี่ๆแต่ละคนเลยนะ รถผมขนาด เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับเป็นรถใหญ่ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับก็ใช้เวลาชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทีนี้ก็พอชาร์จเต็มปุ๊บแล้วก็เก็บอุปกรณ์นะครับผมเตรียมตัวที่จะสตาร์ทรถแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมสบายใจมากถ้ามีตัวนี้ติดรถนะฮะเห็นไหมฮะสตาร์ทติดเลยนะครับผมไม่ต้องลำบากคนข้างๆไม่ต้องลำบากใครมาจำให้ด้วยนะครับสินค้าตัวนี้บอกเลยจำเป็นมากๆสำหรับคนมีรถยนต์นะครับสนใจสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผม